กลับมาอีกครั้งนะคะในบทที่ว่าด้วยทรัพยากรทางทะเลและก็ระบบนิเวศทางทะเลนะคะวันนี้อาจารย์จะนำสู่เรื่องราวที่ ก้าวต่อไปว่าเรามีทรัพยากรอะไรแล้วมีสถานการณ์เรื่องของปัญหาอย่างไรที่เรามองเห็นนะคะและเหล่านั้นมันมีความเกี่ยวข้องในห่วงโซ่อาหารในเรื่องของการผลิตอย่างไรมีความเกี่ยวข้องกับมนุษย์อย่างไรเดี๋ยวมาเรียนรู้ร่วมกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะการมองทรัพยากรทางทะเลอาจารย์จะพยายามอธิบายให้เห็นว่าเราควรจะต้องมองทั้งสิ่งที่มันอยู่ในมวลน้ำที่เราเรียกว่า pelagic pelagic system หรือเราจะมองทรัพยากรในมวลน้ำคือ pelagic resources นะกับอีกอันนึงก็คือเราจะมองทรัพยากรที่อยู่ในบริเวณหน้าดินที่เราเรียกว่า Benthic Resources นะคะซึ่งหมายถึงทรัพยากรที่เขาอยู่ประจำหน้าดินนั้นๆซึ่งเป็นทรัพยากรที่มีค่าของเรามากอย่างเช่นปัจจุบันที่เราผ่านมาสองสามที่เราได้หอยลายเยอะๆมากๆเลยนะคะอันนั้นก็เป็นเป็นทรัพยากรหนึ่งที่เราเอามาใช้ประโยชน์ในแทบจะเรียกว่าเป็นอาหารในชีวิตของเราได้ทุกๆคนได้ด้วยเลยนะคะอันนั้นก็เป็นทรัพยากรจากทะเลที่สำคัญนะคะนอกจากนั้นก็เป็นทรัพยากรที่อยู่ใกล้เคียงหน้าดินอย่างเช่นพวกกลุ่มของหมึกที่อยู่ใกล้ๆพื้นหน้าดินกับอย่างไรก็ตามอาจจะมีหมึกที่เป็นพวกที่อยู่ในเพลาจิกด้วยนะคะและก็ทรัพยากรที่อยู่ในน้ำในภาพรวมซึ่งเราจะสนใจมากๆซึ่งเกี่ยวข้องกับทรัพยากรของปลาผิวน้ำนะคะซึ่งสมัยก่อนเราจะพูดว่าประเทศไทยในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวซึ่งส่วนหนึ่งของปลาเนี่ยเราก็หมายถึงเราคงจะรวมคิดเหมารวมว่าเรามีปลานะคะในน้ำซึ่งปลาหลักๆที่เราได้ตลอดมาสมัยเมื่อประมาณหกสิบปีที่แล้วคือปลาทูนะคะเราจะได้ปลาทูในอ่าวไทยมากเลยนะคะจนกระทั่งเราเรามักจะมีคำพูดว่ากินข้าวกับน้ำพริกแล้วก็น้ำพริกปลาทูด้วยนะซึ่งทำให้เรารู้ว่าทรัพยากรจากทะเลเนี่ยเป็นทรัพยากรที่มีค่าอย่างไรก็ตามตอนนี้ทรัพยากรในภาพรวมของเราค่อนข้างจะมีระดับที่ลดลงมาเรื่อยๆนะคะแล้วก็อยู่ในสถานการณ์ที่อยู่ที่เราพยายามจะช่วยเหลือกันเราเราบางครั้งเราจะพูดถึงปัญหาที่เรียกว่า overfishing คือการที่เราทำประมงมากเกินควรกับการที่เรากำลังพูดถึงปัญหาที่เราพยายามดูแลทรัพยากรและกำลังพยายามดูแลสิ่งแวดล้อมที่จะให้เอื้ออำนวยในการผลิตทรัพยากรนะคะทีนี้ถ้าเรามองอ่าวไทยว่าเราไม่ใช่อยู่ในแค่อ่าวตัวกอหรือว่าอยู่ในพื้นที่เล็กๆที่เป็นอ่างอ่างหนึ่งแต่เป็นพื้นที่อ่างขนาดใหญ่มากๆของประเทศไทยเรานะคะอ่าวไทยถือว่าเป็นทะเลที่เป็นอู่ข้าวอู่น้ำที่สำคัญที่จะให้อาหารโปรตีนจากทะเลขึ้นมาเป็นทรัพยากรหลักที่จะมาเป็นประโยชน์ต่อคนไทยแล้วก็ยังใช้ในการส่งออกอย่างไรก็ตามปัจจุบันเนี่ยถ้าเราพบว่าเราไปดูในภาพต่างๆเนี่ยเราจะพบว่าปริมาณผลจับของทรัพยากรสัตว์น้ำในอ่าวไทยเริ่มมีการลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะหลังจากที่เรามีการใช้ประโยชน์ที่ค่อนข้างมากเรามีการจำนวนประชากรที่มากขึ้นนะคะเราจะเห็นว่าในปีสองปีปัจจุบัน ในเราจะพบว่าปลาที่อยู่ในอ่าวไทยเนี่ยปลาอย่างปลาทูปลาผิวน้ำที่เราเคยได้มากๆตอนนี้ก็ลดลงมากแล้วก็ปริมาณของสัตว์น้ำหลายๆอย่างโดยเฉพาะปริมาณสัตว์น้ำหน้าดินก็มีการหายไปหรือลดจำนวนไปอย่างมหาศาลจากการที่เราคิดว่าเป็นปัญหาจากการที่มีออกซิเจนบริเวณหน้าดินที่ต่ำลงมากเราก็เลยมาพยายามที่จะสนใจในระบบนิเวศที่มากขึ้นนะคะสำหรับการผลิตของทรัพยากรที่เราเห็นหลักๆในอ่าวไทยเนี่ยเราจะมีทรัพยากรที่ในพื้นที่ทั้งเป็นพื้นที่ที่เป็นทรายหรือเป็นพื้นที่ที่โคลนเนี่ยปนๆกันถ้าเป็นพื้นที่ที่อยู่ในอ่าวตัวกอหรืออ่าวตอนในก็จะมีพื้นที่ที่อยู่ชิดขอบๆด้านในก็จะเป็นลักษณะของพื้นที่ที่เป็นค่อนข้างเป็นเนื้อละเอียดหน่อยพอออกมาหน่อยก็จะเป็นเนื้อทรายหยาบบนกระซ้าบนเปลือกหอยนะคะอย่างที่ภาพที่อาจารย์ให้ดูเนี่ยนะคะหลังจากนั้นเราก็จะออกมาในตอนนอกๆเนี่ยเราจะพบว่าอ่าวจะลึกขึ้นลึกขึ้นนะคะถ้ามากกว่า สี่สิบถึงห้าสิบ เมตรโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นทรายเนื้อละเอียดที่มากขึ้นทรัพยากรจะมีความหลากหลายถ้าทรัพยากรตอนนอกก็จะเป็นทรัพยากรด้านเกี่ยวกับปลาผิวน้ำที่ได้จากอวนลากอวนล้อมต่างๆถ้าเป็นทรัพยากรที่ใกล้ๆฝั่งก็จะมีการใช้ทรัพยากรในบริเวณแนวหาดก็เหมือนกันนะคะมีการทำอวนอวนล้อมหรืออวนลากบริเวณบริเวณหน้าใกล้ๆชายฝั่งนะคะเรายังพบเห็นการรุนเคยในบริเวณใกล้ชายฝั่งในพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยฝั่งตะวันตกได้ในหลายๆพื้นที่นะคะเป็นลักษณะที่น่ารักมากเลยแล้วก็เป็นมีบางครั้งเราก็สามารถพบอวนทับตลิ่งได้นะคะพบการออกเรือของชาวประมงขนาดเล็กในบริเวณอ่าวบริเวณใกล้ๆนะคะพบการจับโดยการใช้ลอบหอยสังอันนี้เป็นลอบที่เราเรียกว่าลอบหอยกุ้งกิ้งหรือลอบหอยสังนะคะซึ่งเอามาใช้ในการล่อหมึกนะคะเข้าไปในพื้นที่ก็จะมีการวางตามแนวพื้นที่ในแนวที่เป็นแนวหน้าดินเป็นสายยาวไปเลยเพื่อที่จะล่อให้หมึกเข้ามาอาศัยอยู่บริเวณนั้นนะคะในอ่าวไทยบางบริเวณก็เป็นพื้นที่ที่สะอาดสะอ้านแล้วก็มีน้ำที่ดีมีลักษณะของการมีปลาขนาดเล็กเราก็อาจจะพบทั้งโลมาในบริเวณใกล้ปากแม่น้ำหรือพบวาฬนะคะที่อยู่บริเวณปากแม่น้ำทางตอนนอกหน่อยมาอาศัยหากินในบริเวณนั้นซึ่งเป็นลักษณะของระบบนิเวศที่เอื้ออำนวยต่อสิ่งมีชีวิตได้หลายรูปแบบถ้าเป็นใกล้ในแนวชายหาดเราก็จะมีการพบหาทรัพยากรที่ลักษณะของเป็นพวกหอยสองฝาอย่างเช่นหอยเสียบนะคะมีการหาหอยเสียบกันตามแนวชายหาดอยู่มากมายเลยก็เป็นทรัพยากรที่เอามายังชีพและก็ขายได้ด้วยนะคะก็เป็นเป็นลักษณะของการใช้ประโยชน์ในพื้นที่ทางทะเลเราที่ถือว่าเรายังมีความอุดมสมบูรณ์และก็มีความสมดุลในหลายๆด้านอยู่นะคะในพื้นที่ทางตอนนอกในหลายๆพื้นที่เราก็จะพบว่าเราจะมีแหล่งทั้งแหล่งหอยลายแล้วก็ถ้าเป็น บนเนินดอนหน่อยที่จะเป็นลักษณะของทรายมากหน่อยเราก็จะเป็นพวกหอยหอยคลางหรือหอยที่เป็นคล้ายๆหอยแครงขนาดใหญ่นะคะซึ่งมีลักษณะที่ได้ทรัพยากรค่อนข้างมากเหมือนกันนะคะสำหรับพื้นที่หน้าดินเรายังมีการทำประโยชน์จากพื้นที่ต่างๆโดยการใช้พื้นที่ในการปักเสาเลี้ยงหอยต่างๆไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงหอยแมลงภู่นะคะในบริเวณใกล้ชายฝั่งนะคะแล้วก็จะมีการทำกระชังขนาดเล็กในบริเวณใกล้ชายฝั่งหลายๆพื้นที่นะคะบางพื้นที่ยังมีลักษณะของพื้นที่ทะเลที่ได้ลักษณะของกุ้งกุ้งนะคะกุ้งมังกรโดยเฉพาะที่อาจารย์เคยไปดูที่พื้นที่แถวแนวระนองที่กระเปอนะคะเขาก็จะมีแนวร่องกุ้งที่ได้กุ้งมังกรบริเวณในแนวแนวหนึ่งในในปากแม่น้ำที่ลอยชนกับทะเลแล้วก็มี พื้นที่ที่เอากุ้งมาพักไว้ทำเป็นกระชังแล้วก็ดูแลกุ้งก่อนที่จะส่งขายหรือว่าส่งไปจำหน่ายในที่ต่างๆก็เป็นลักษณะของระบบนิเวศที่สมดุลแล้วก็งดงามนะคะแสดงถึงความยังมีค่าของทรัพยากรในพื้นที่ในทะเลในหลายๆเขตของประเทศไทยได้ อย่างไรก็ตามนะคะเราก็ยังเจอปัญหาในในหลายๆพื้นที่โดยเฉพาะในพื้นที่ที่ใกล้ปากแม่น้ำนะคะโดยเฉพาะในพื้นที่ที่ใกล้ในพื้นที่เขตอ่าวไทยตอนในหรือรวมกระทั่งพื้นที่ที่แนวลงไปในแนวของเพชรบุรีหัวหินนะคะซึ่งได้รับน้ำมีโอกาสได้รับน้ำที่ไม่ค่อยดีจากลงมาจากพื้นที่ตอนบนของอ่าวไทยลักษณะของเหล่านี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าในบางพื้นที่เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่พบกับปรากฏการณ์น้ำเปลี่ยนสีเนาะมีการเพิ่มจำนวนของแพลงก์ตอนพืชบ่อยครั้งน้ำจะข้นมากเลยเขียวมากเลยนะคะบางที่น้ำก็จะเป็นฟองๆนะคะแล้วก็ถ้ามันมีอาการเน่ามากมีการมีกระบวนการย่อยสลายมากหรือว่าแพลงก์ตอนอยู่ในในระยะที่เขาเขาเริ่มเสื่อมโทรมไปแล้วก็จะมีลักษณะของออกซิเจนในน้ำที่ลดต่ำลงแล้วปลาก็ตายเป็นเป็นปริมาณมากนะคะในพื้นที่อ่าวไทยในหลายๆที่ในพื้นที่ที่ใกล้ฝั่งหรือหลังในช่วงมรสุมเราก็ยังพบปัญหาเรื่องของขยะทะเลที่ลงมาในปริมาณมากพื้นที่บางพื้นที่เคยมีประชากรปลาเข้าไปก็ไม่มีแล้วนะคะแล้วก็น้อยมากอย่างเช่นการเกิดปัญหาน้ำเสียในอ่าวตัวกอบ่อยครั้งนะคะการเข้าไปใกล้ๆของฝูงปลาทูก็ลดลงนะคะบางพื้นที่โป๊ะปลาทูแถวๆแม่กลองก็มีปริมาณปลาที่เข้ามาน้อยมากหรือบางวันก็ไม่มีเลยนะคะซึ่งเป็นลักษณะการเปลี่ยนแปลงที่เราค่อยๆทยอยเห็นผลจากการเกิดปัญหาเรื่องของการที่มีการสะสมของของเสียในอ่าวไทยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะในหลายพื้นที่ยังมีปัญหาในเรื่องของการกัดเซาะชายฝั่งการเปลี่ยนของระบบนิเวศหรือการพยายามทำโครงสร้างของระบบนิเวศด้วยโครงสร้างแข็งซึ่งทำให้เกิดการกัดเซาะที่มากขึ้นการเกิดการพังทลายที่ต่อเนื่องการที่หาดทรายบางส่วนมีการหายไปอย่างไม่สามารถกลับมาได้นะคะเราก็จะไม่สามารถได้ทรัพยากรที่เป็นทรัพยากรที่เราจะกินได้แต่เราจะมีแผ่นดินที่เป็นกำแพงขึ้นมาแทนนะคะก็จะเป็นลักษณะการเปลี่ยนแปลงที่เราคงจะต้องแลกเอาว่าเรากำลังพัฒนา เพื่ออะไรนะคะ อาจจะต้องมีการรักษาสมดุลที่ดีที่ช่วยกันคิดในหลายๆภาคส่วนในระยะยาวต่อไปนะคะ สำหรับอีกเคสหนึ่งที่อาจารย์อยากจะยกตัวอย่างให้เห็นอย่างต่อเนื่องกันก็คือว่าในหลายๆพื้นที่ที่เราพบถึงความสวยงามของพื้นที่อย่างหมู่เกาะต่างๆไม่ว่าจะเป็นหมู่เกาะช้างหมู่เกาะภูเก็ตนะคะในที่อาจารย์เคยไปศึกษาในพื้นที่หนึ่งนี่คือลักษณะของพื้นที่หมู่เกาะลันตานะคะเกาะลันตาใหญ่เกาะลันตาน้อยมีพื้นที่ที่มีการใช้ประโยชน์จากการท่องเที่ยวอยู่มหาศาลเรียกว่ามหาศาลมีจำนวนโรงแรมมากมายอย่างแออัดนะคะแต่สิ่งปัญหาที่เราพบในระบบนิเวศที่เป็นสิ่งแวดล้อมทางน้ำ ถ้าเรามองง่ายๆก็คือตอนนั้นที่ที่พบจริงๆมันก็นานประมาณสิบกว่าปีแล้วนะคะ ก็คือเราพบถึงปัญหาของการเพิ่มของขยะ ซึ่งเป็นกองขยะใหญ่มหาศาลอยู่กลางพื้นที่ของเกาะเลยนะคะ ซึ่งมีบริเวณที่มีลำคลองที่รับน้ำจากแนวขยะนั้นลงไปสู่แนวหาดในบางพื้นที่ด้วย เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นพื้นที่ที่จะมีการรับน้ำเสียจากจากกองขยะลงไปนะคะ พื้นที่ที่จะมีการ เป็นพื้นที่ที่อับ แล้วก็พื้นที่ใต้บ้านเรือนที่ไม่มีการระบายน้ำที่ดีนะคะ มีการทิ้งขยะโดยที่เรายังขาดความระมัดระวัง เราไม่มีการบำบัดน้ำนะคะ แล้วก็พื้นที่ใต้ใต้ชุมชนในบางแห่งนะคะ เราพบหรือบริเวณที่น้ำเข้าไปหมักเน่า มีการลดต่ำของออกซิเจนอยู่มาก เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยเราพูดถึงหมู่เกาะต่างๆที่เราอาจจะ ลืมไปว่าการพัฒนาในบางอย่างเราลืมว่าเราจะดูแลหลังจากที่เรามีการพัฒนาเพื่อรองรับการท่องเที่ยวนั้นอย่างไรนะคะ ในพื้นที่หลายๆพื้นที่นะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในพื้นที่ต่างๆที่มีโอกาสได้ศึกษามา แน่นอนค่าความเค็มมันจะมีความเค็มเฉลี่ยของพื้นที่เกาะต่างๆ ก็คือปกติเราจะมีความเค็มเท่าๆกับน้ำทะเลนะคะ อยู่ที่ประมาณ สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง ขึ้นไปนะคะ พื้นที่แนวนอกถ้าเราออกสำรวจไกลฝั่งอยู่ประมาณ ห้า กิโล เราก็จะได้ความเค็มเป็นทะเลเลย สามสิบสอง สามสิบสาม พี เอส ยู แต่ถ้าเรามาสำรวจในพื้นที่ที่ใกล้จุดที่รับน้ำมาจากแผ่นดินบนจากเกาะเองนะคะ บางครั้งก็คือความเค็มต่ำมาก ก็เหมือนเรามีปากแม่น้ำนั่นแหละ เรามีลำคลองที่ไหลลง น้ำจืดไหลลงจากภูเขาที่กลางเกาะ แล้วก็ลงมา เพราะฉะนั้นบางจุดของเกาะเนี่ยเราก็จะมีความเค็มที่เป็นความเค็มที่ใกล้ศูนย์หรือแตะศูนย์ได้ บางจุดก็จะมีความเค็มอยู่ที่ประมาณ สิบ พี เอส ยู นะคะ ซึ่งแสดงให้เห็นว่ามีความเค็มที่ต่ำสามารถรับน้ำจากบ้านเรือนได้ในทุกๆบริเวณในแนวรอบที่มีโอกาสรับสายน้ำที่เป็นคลองจากบ้านเรือน การรับน้ำเหล่านี้มีความเชื่อมโยงอย่างชัดเจนนะคะ ต่อการรับเอาปริมาณไม่ว่าจะเป็นแร่ธาตุอาหารหรือน้ำทิ้งจากบ้านเรือนนะคะ ซึ่งจะเป็นโดยทั่วไปจะเป็นรูปแบบของฟอสเฟตนะหรือว่ารูปแบบของแอมโมเนียมนะคะ เราจะเห็นเลยว่าจุดไหนที่มีจุดที่รับน้ำมาจากพื้นที่ที่เป็นน้ำจืดลงน้ำเสียจากบ้านเรือน ก็จะมีค่าของแอมโมเนียม ค่าของ ค่าของฟอสเฟตสูงขึ้น และขณะเดียวกัน เราก็จะพบว่าในบางจุดรับน้ำเสียต่างๆ มีค่า ดี โอ ต่ำมากๆเลยนะคะ ในพื้นที่ระบบทะเลของเรานะคะ คือมีค่า ดี โอ ต่ำถึง หนึ่ง มิลลิกรัมต่อลิตรนะคะ หรือว่ามีต่ำอยู่ประมาณ สามถึงสี่ มิลลิกรัมต่อลิตร ซึ่งบางครั้งเราไม่คิดว่าเออนะ ระบบใกล้ชายฝั่งหรือขอบทะเลในบริเวณเกาะเนี่ย เราจะมีบริเวณที่มีค่า ดี โอ ต่ำๆ ซึ่งอันนี้เราก็เป็นสิ่งที่เราได้เรียนรู้ว่าในพื้นที่ระบบนิเวศเหล่านี้ จริงๆปัจจุบันก็จะมีการทิ้งน้ำที่หรือการปล่อยน้ำลงมาจากระบบของชุมชนจากบ้านเรือน ซึ่งเราขาดความระมัดระวังนะคะ ขาดการดูแลเรื่องของขยะสิ่งปฏิกูลที่อยู่ใต้บริเวณนั้น มีส้วมที่ปล่อยตรงลงมานะคะ มีการทิ้งขยะจากร้านอาหาร ทิ้งเศษอาหาร การล้างจานต่างๆ ซึ่งเหล่านี้ก็ทำให้ในพื้นที่แหล่งน้ำในรอบๆแนวเกาะนะคะ จริงๆไม่ใช่แค่เกาะที่นี่ ในหลายๆพื้นที่เกาะที่มีการพัฒนาและการท่องเที่ยวพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่มันตามไม่ค่อยทัน คือการดูแลให้สภาพระบบนิเวศของเกาะหรือแหล่งท่องเที่ยวนั้นยังดีอยู่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเห็นมากๆเลยก็คือว่าเราจะเห็นค่าน้ำเป็นสีดำ ดี โอ ต่ำ มีลักษณะของปัญหาขยะ แล้วเราก็จะพบลักษณะของแพลงก์ตอนน่ะ มันบลูมเขียวๆในบริเวณแอ่งในหลายๆที่นะคะ เกิดเมือกของบลูกรีนเกิดขึ้นคลุมในหลายๆพื้นที่ ซึ่งเป็นลักษณะการเปลี่ยนแปลงที่ที่เราไม่ค่อยอยากจะให้ให้เป็นในระบบทะเลนะคะ เพราะว่ายังไงก็ตามระบบทะเลเรายังมองว่าเป็นระบบที่จะมีคลื่นลมช่วย มีการพัดพาที่ดี อย่างไรก็ตามมันก็เริ่มเกิดและเริ่มเห็นนะคะ เป็นทุกๆพื้นที่นะคะ ไม่ใช่แค่ในหมู่เกาะลันตาที่อาจารย์ยกตัวอย่างอย่างชัดๆ เราจะมีทั้งการเปลี่ยนแปลงในพื้นที่หมู่เกาะช้าง ในบางหมู่บ้านในบางอ่าวนะคะ รวมทั้งในพื้นที่ของทางด้านภูเก็ตด้วยนะคะ หรือว่าแม้ว่าแม้กระทั่งในเกาะที่ใกล้เราเอง ในบางพื้นที่อย่างเกาะแสมสารในบางจุดบางบริเวณนะคะ เราก็จะเห็นมีการการไม่ระวังในการทิ้งน้ำ การทิ้งขยะของบ้านเรือนนะคะ ลองคิดดูว่าแต่ละโรงแรม สมมติว่าถ้าเรามีโรงแรม สองร้อย ห้อง ในบริเวณใกล้ชายฝั่งในแนวของระบบนิเวศทางทะเล ถ้าแต่ละห้องมีขยะห้องหนึ่งวันละหนึ่งถุงนะคะ ไม่รวมขยะจากโรงอาหารจากภัตตาคารต่างๆนะคะ เราจะมีขยะถึง สองร้อย ถุงในหนึ่งวันจากห้องของหนึ่ง หนึ่งโรงแรมนะคะ สองร้อย ถุงนั้นถ้ามีการมากองหรือมาการทิ้งหรือจัดการไม่ได้ เราก็จะมีปัญหาต่อระบบนิเวศทางทะเล ซึ่งตอนนี้เราก็พยายามช่วยกันอยู่นะคะ ว่าเราจะดูแลเรื่องของการจัดการเรื่องของขยะอย่างไรนะคะ แต่ว่าสิ่งที่อาจารย์อยากสะท้อนให้เห็นคือว่าปัจจัยทางทะเลนะคะ โดยทั่วไปเราจะมองถึงเรื่องว่าเรามีค่าความเค็มของน้ำ แต่อย่างไรก็ตามเราต้องพยายามมองเรื่องค่า ดี โอ ด้วยนะคะ ว่า dissolved oxygen ของน้ำเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร มีการลดลงหรือเปล่า ถ้าเราจะยังให้ระบบนิเวศนั้นเป็นระบบนิเวศที่ดีนะคะ เป็นระบบนิเวศที่ยังเอื้อต่อการมีทรัพยากรปะการัง เป็นระบบนิเวศที่ยังเอื้อต่อการมีทรัพยากรในแนวป่า ในแนวแนวหญ้าทะเล ให้มีความสมบูรณ์นะคะ ยังเอื้อต่อการมีสัตว์น้ำที่มีขนาดใหญ่ต่างๆที่เข้ามา เราก็คงจะต้องดูปัจจัยเหล่านี้ให้ มีความพร้อมและก็มีความเหมาะสมในระยะยาวที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ต่อไปค่ะ